ดูพี่ใหญ่เขาขึ้นรถ ดูวิธีเขาขึ้นรถนี่เนี่ย <laughs> เออ อ่ะ ขึ้นรถเป็นไงบ้าง เข้าท่าดี รถขึ้นรถ เออ เข้าท่าดีขึ้นแบบนี้แหละเวลาเขาขึ้นรถเอารถแมคโครขึ้นรถพ่วง อ๋อ วิธีเขาขึ้นแบบนี้ เสร็จจากงานแล้วก็เอารถพ่วงมารับรถแมคโครกลับ วิธีขึ้นรถ อ๋อ แล้วก็แบบนี้ เข้าท่าดี รถขึ้นรถ ใช้คนเดียวขับ อ๋อ ไปได้ เออ เข้าท่าดี ตามไป ตามพี่ใหญ่ ตามดูพี่ใหญ่เขาจะไปทางไหน พี่ใหญ่เขาอยู่ในสวน ในไร่ในสวน